สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เราเปลี่ยนฟันครับ หน้าที่เปลี่ยนฟันคือแซมวิ่งครับ แม็ก
นิ่มนะ
สายดัน อันนี้อัดจาระบีด้วยครับ ดูครับกรอกจาระบีนะ
สวัสดีครับเมมร้อนเหล็กครับอยู่กับค่ายเจริญทรัพย์ครับ ยังว่ามีเลยพี่มิมกำลังเปลี่ยนแถวอยู่ ครับครับ
ตีด้านข้างงี้ก่อนวะอย่างงี้อย่างงี้ก่อน ให้มันสั่นคลอนกัน เพราะว่าเราเอาน็อตออกแล้วเอาไอ้ตัวล็อกออกแล้ว มันตีออกยากไหมแซม
มันก็ออกง่ายอยู่
เฮ้ยน่ะซ้ายขวา
ก็จริง
<laughs> มีทางเดียวอ่ะงัด เนี่ย แท็กกิ๊กกักกิ๊กกักหน่อยนึงน่าจะออกอยู่
มันยังนะ
งัดแท็กอ่ะกิ๊กกักกิ๊กกักเออนั่นแหละกิ๊กกักกิ๊กกักอ่ะลองดูแม็กออกมาด้วยแม็กออกก่อน
เอาฟันเนี่ยนะ
เพราะว่าค้อนน่ะมันไม่ค่อยแรง ใช้มันสมองนิดหน่อย
งัดฟันออกเยอะ
<laughs> นั่นแหละงัดกิ๊กกักกิ๊กกักอ่ะ ต้องแท็กอ่ะ หรือว่าจิ้มกับดินก็ได้
จิ้มแล้ว
จิ้มหรือเปล่า
จิ้มแล้ว
นี่ยัง
แต่ละบี
เอ้ยเอาจาระบีออกจากแท็กเนี่ย แม็ก ยกลงก่อนเอาโทรศัพท์ออกด้วย แผนกอัดจาระบีครับ ไอ้ตัวนี้มันหลวมดิ เนี่ยน่าจะรองได้อีกได้แซม ลองแผ่นชิมได้อีกนิดนึงอ่ะ ต้องคอยดูแลครับ ถึงจะอยู่กับเรานานๆแต่รถดำยังไม่มาสักคันแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นชิมเลย นั่นแหละมาทางนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ไอ้ตรงข้ออ่ะ ลงเอาลง ลงเออขึ้นลงขึ้นลง แล้วขึ้น ลง อ่ะ คือกลางงี้น่ะ เข้าไป ลง เออนั่นแหละออกแล้วเกือบแล้ว ขึ้นเอาขึ้น เออ พอลงลงเออขึ้น พอได้ละได้ละ อ่ะแม็กจัดการ ไม่ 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 แบบนั้นไม่ได้ ต้องทุบไปทุบมาขึ้นลงนะ แซมเอาขึ้นนิดนึง เอาขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น อ่ะ แม็ก ตี อ่ะ เออ นั่นแหละ มันเริ่มขยับแล้ว เห็นไหม
เอาน้ำมาล้างมือเนี่ย เอาฝามาติดเลย งัดหลายอัน ไดเทคมันแม็กวะ
น่ะ มันเริ่มสั่นคลอนแล้ว เห็นปะ
มันก็สั่นอยู่ตรงนี้ล่ะ
ซ้ายขวาด้วยวะ เออ อู้ ตีคือกระเทยแท้ ตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเหรอเนี่ย ฮะ บอ ลืม เดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวซื้อให้ มันเฝ้าเกินไหม ตีให้มันเหมือนทหารหน่อย
ทำเองไม่ได้
ทำไมอ่ะ เออ นั่นแหละ เออ
เดี๋ยว มันเริ่มออกแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว หาอะไรมาแซะ แซะตัวนี้ออก
ไม่ต้องแซะหรอก ตรงนั้นละลาย
แน่
แซะไปมันก็อยู่ตรงนี้แหละ มันติดอยู่ข้างในพี่ไหม
ให้มันเล่นตัวได้ไง แซะตัวนี้ออกอ่ะ เออ หาเหล็กแหลมๆ ก็ได้ อันเนี้ยแซม เหล็กอยู่นี่เนี่ย เหล็กตัวที่ซื้อมานะ อยู่ฝั่งนู้นน่ะ เปิดดูฝั่งนู้นน่ะ น่าจะออกแล้วนะ เห็นป่ะเนี่ย
บ่มี
แซะ แซะออก ดินเต็มเลย ด้านข้างวะ แซะด้านข้าง เออ นั่นแหละ เฮ้ย สองคนเนี่ย มันต้องใส่น้ำอีกนิดนึง ใส่น้ำ เทน้ำไป ให้มัน ตียังไงมันก็ไม่ออกดอก ต้องเอาดินออกก่อน แม็ก เอาน้ำใส่ไปอีก ให้มันละลาย
ครับ ซึม ซึม
เออ ซึมเลย ทีนี้ก็ตีออกแล้ว คอนดูกึกกักกึกกักดิ เออนั่นแหละเห็นปะ ออกละ เริ่ม เล่นตัวแล้วเห็นไหมเนี่ย เออ ออกแน่นอน 100% ข้างล่างนะ
ออกยากเลยเนาะแม็กเนาะ
อันนี้จะเป็น น็อตแบบ เขาเรียกน็อต
จำนี่นะ
ไม่ต้องหมุน ไม่มีตัวผู้ตัวเมียนะเป็นกิ๊บล็อก เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวโดนมือกันเด้อ ไหนดูดิมันตรงไหม เฮ้ยไม่ตรงว่ะต้องทุบตัวนี้ออกอีกลงอีก ทุบตัวนี้ลงอีกฝั่งเนี้ย
ได้อยู่ไป
เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ออก ต้องถอดไปมันน็อตจะตรงกัน
เดี๋ยวมาเนาะ เอาไป เขา
อย่าง
เออ
ถ้าเข้ามันจะดังกรึ๊บ
เอา บอกโอ้บอกอันนี้ไหม
เออนี่มาแล้วมาแล้ว
มันน้อยโพดไว้
ขอนมันอันนี้พูดเว้ย มันเป็นบาเลยกรึ๊บ แต่ขอนมันยิงกับโทษตีโทษขวาง
เอาละเขาต่อเขาบอก3-4 อันละ
ตีไม่แม่นไปโทษค้อนโทษเหล็กไปทั่วน่ะ
พอแล้ว เอออันนอกมันตีง่ายหรอก
อืม
มันต่อของมันเป็นไร อยากจะเกินนะ
วัดวัดวัด
โอ้อันนี้แห้งดีเว้ย ไอ้ยา
เอา
จ้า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  อันพูดน้ำอันพูดน้ำสิ
เอ้า
เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนแผ่นชิม
ไปอันนี้ครับ เราดูกับเขาบอกว่า
เป็นยัง
โอ้ผมจะไปพูด ไปไหน
เอาตีไว้แม็กไม่ต้องสนใจคนอื่นหรอก มีการสงสัยมันจะไปใส่วะ อ่ะ ต่อไปขันตัวนี้ออกแซมแล้วก็เปลี่ยนแผ่นชิม ตัดรถเลย หมาตัวใดคาบรองเท้าไปวะ
ไอ้พวกแม่ก็ไอ้ซี่เลย
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นชิมออกก่อนครับสองข้าง
โอ้ ผมแค่ใส่เกลือพันเดียว
แม็กถอดน็อตตัวนี้ออกเอาเบอร์อะไรมาถอดเนี่ยนี่เบอร์อะไรเนี่ย เอากุญแจเลื่อนมากับ เดี๋ยวกันเด้อ
แม็กยกลังมาเลยเด้อ
เนี่ยตัวเนี้ยเอาอันบางออกอันหนาใส่ ได้เลย
มันต้อง ใส่ให้มันเสมอนะครับ ถ้าใส่ ข้างหนึ่งข้างหนึ่งมากกว่า
เอ้นั่นแหละ
มันจะอันนี้ตรงเตียงจะบิดนะ
เออ ไม่เราก็ เลื่อนเอาแล้วก็ใส่ให้มันเท่ากัน
อันนี้แผ่นหนา
นับให้เท่ากันเลย
แผ่นหนาได้
เรียงใหม่